ALTIS มือ 2 สภาพนางฟ้าครับ ขอแนะนำคันนี้ราคา 389,000 ปี 2019 ดาวน์0บาทได้นะครับ ผ่อนต่อเดือนแค่ประมาณ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง รถทุกคันของเพชรยนต์เรากล้าการันตี ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไมล์ถ้าซื้อไปแล้วพิสูจน์กับศูนย์โตโยต้าว่าคันนี้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไมล์เอามาคืนได้เลย นอกจากนั้นเรามีรับประกันหลังการขาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ แบตเตอรี่นะครับเกียร์แล้วก็ไฟฟ้า ถ้าสนใจคันนี้ติดตามคลิปให้จบนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอิฐเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ บริษัทที่ขายรถมือสองอันดับใหญ่อันดับหนึ่งในย่านมีนบุรี และมีรถอยู่แล้วประมาณ 500 กว่าคัน เฉพาะสาขานี้สาขาเดียวก็ 300 กว่าคันแล้ว วันนี้รถที่เอามาให้คุณผู้ชมได้พิจารณานะครับ คือรถที่ยอดนิยมของประเทศไทยเลยคือ ALTIS เป็นรถที่ขายดีมากๆ ทั้งในไทย และเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของเพชรยนต์ เพราะอะไรครับ เพราะว่า ALTIS นะครับเป็นรถครอบครัวขนาดกลาง ซึ่งค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้แบบหลากหลายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงาน หรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวกับครอบครัว ขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป ที่สำคัญรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นโฉมก่อน TNGA เพราะฉะนั้นเรื่องช่วงล่างเนี่ยคือจะบอกว่าทนมากๆนะสำหรับรุ่นปีนี้ 2019 คันนี้นะครับไมล์120,000 กับราคาค่าตัว 389,000 สามารถที่จะดาวน์0บาทได้นะครับคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าเนี่ย เป็นพนักงานบริษัทหรือว่าข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจที่มีเครดิตดีนะครับ อย่างเช่นมีเครดิตการผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนดีผ่อนตรงเกิน 1 ปี วงเงินเกิน 100,000 ขึ้นไปเขาเรียกว่าเครดิตระดับ AA เงี้ยดาวน์0บาทได้เลย คุณลูกค้าไม่ต้องมากังวลไปหาเงินดาวน์นะครับ แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสินเชื่อนะครับ สามารถปรึกษากันได้ เพราะว่าเราเนี่ยช่วยคนที่มีปัญหาเรื่องเครดิตบูโรติดแบ็คลิสต์เนี่ยดันมาได้แล้วหลายเคสขอให้มาปรึกษา เพราะเรามีประสบการณ์ 25 ปีนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นปี 2019 ไมล์แค่120,000เท่านั้นเองนะครับผ่อนต่อเดือนค่าดาวน์แบบ0บาท แล้วผ่อนแบบเบาๆเริ่มต้นเนี่ยที่ ประมาณ 7 ใบเทาท่านเองนะครับ แต่ตอนนี้เพชรยนต์มีโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าอีกนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มพิเศษเริ่มที่ 1.29%ผ่อนเริ่มต้นที่ 3 ปี ให้มาปรึกษากันได้เลย มาดูในสภาพของรถคันนี้กันดีกว่านะ ไฟหน้าคันนี้เป็นแบบฮาโลเจนนะครับ แล้ว multi-reflector แต่ว่าสังเกตเลยว่ารถของเพชรยนต์เห็นไหมขนาดรถปี 2019 แต่เรานะครับมีการปรับสภาพให้คุณลูกค้าทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวถังเราจะมีการขัดเคลือบให้เรียบร้อย เบาะเราทำสปามาให้นะครับ ไฟแล้วก็ขัดมาให้ เราปรับสภาพเนี่ยเราจะมีการตรวจสอบอีกนะครับ เกือบเกือบ 300 จุดเลยนะครับ โดยมีการออกใบ cer ให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ ใบ cer เนี่ยออกโดยบริษัทชิคนะครับ เป็นบริษัทที่ใช้มาตรฐาน TUV ของประเทศเยอรมนีนะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานของประเทศที่เรื่องวิศวกรรมอันดับหนึ่งในโลกเลย บริษัทนี้ก็ออกใบรับรองให้กับรถยุโรปชั้นนำด้วยกันนะครับ เช่น Mercedes-Benz เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าอันนี้ไม่ต้องกังวลเลย จะได้รถที่ ต้องเรียกว่า คุ้มค่าสุดๆนะครับ ในราคาที่จับต้องได้คือ 359,000 แล้วได้มาตรฐานที่มีใบ cer รับรองเรียบร้อยนะครับคันนี้ มาดูในส่วนของตัวถังอิดให้เห็นเลยนะว่าเส้นสายลายขอบต่างๆ ยังสวยสมบูรณ์เลย ตัวถังไม่มีรอยขีดข่วนอย่างที่บอกเรามีการขัดให้เรียบร้อย ไฟก็ขัดให้เรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าก็เช่นกันนะสภาพสมบูรณ์นะครับ ต่อนะครับ คันนี้นะครับคุณลูกค้าจะได้ดิสเบรกนะครับ พร้อมกับล้อแม็กไปเลย 4 ล้อ เครื่องยนต์ VVT-i ซึ่งถึกอยู่แล้ว 1.6 เนี่ยเป็นรถ 1.6G เป็นตัวท็อปของรุ่น 1.6 นะครับคุณลูกค้าภาษีพรบนะ เราจะต่อให้ครบนะครับ อันนี้นะ 69 เรียบร้อย แล้วก็ ตัวไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะครับ คันนี้นะกระจกนะครับเป็นกระจกแท้จากโตโยต้านะครับ ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะ ภายในเนี่ยคันนี้เนี่ยจะตกแต่งด้วยเบาะหนังนะครับ สีเบจนะครับ ตัดกับลายอลูมิเนียม แล้วก็ตัดกับการตกแต่งด้วยยูริเทนสีดำนะ ให้ความรู้สึกหรูหราเลย เพราะว่าเป็นรุ่นท็อป ซึ่งก็จะต่างกับรุ่นธรรมดานะครับ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เกียร์ออโต้ แล้วก็เบรกมือเป็นแบบดึง มีที่วางแก้วน้ำตกแต่งด้วยโครเมียมให้ดูหรูหรา มาแงะในส่วนของผ้ายางแล้วก็พรมกันดีกว่า ให้เห็นนะครับว่าตัวเหล็กต่างๆเนี่ยนะตามโครงเหล็กต่างๆ ไม่มีสนิมนะพรมไม่มีการเยินน้ำเสาบีนะครับไม่มีน็อตไขขันขยับนะครับ เพราะว่ารถของเพชรยนต์ไม่เอารถที่ตัดต่อตัวถังมาขายนะครับ อันนี้อีกกล้าซูมให้ดูใน detail นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือด้านล่าง ในส่วนของตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยให้ดูว่ายังของเดิมๆจากโรงงานนะ ถึงจะเป็นรถปี 2019 เพราะว่ารถไม่มีการปรับสีมา ถ้าพอมีปรับสีมาเนี่ยสีอาจจะโดนทับไปเรียบร้อย แผ่นป้ายต่างๆจาก Toyota Motor Corporation ยังอยู่ครบนะครับ มาเดี๋ยวดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ อันนี้ในส่วนของประตูหลังซ้าย ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์กระจกแท้จาก Toyota ที่เปิดประตู โครเมียมสีเดียวกับตัวรถ คันนี้สีบรอนซ์เงิน ซึ่งเป็นสีที่ยอดนิยมอยู่แล้วทำความสะอาดก็ง่ายฝุ่นก็เกาะจับยากนะครับคันนี้ ในส่วนของหนังนะครับ ให้เห็นนะ ยังแน่นๆฟูๆอยู่นะครับ เพราะว่าเราจะสปาเบาะให้เรียบร้อย คันนี้ในส่วนของ ผู้โดยสารด้านหลังสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับ กับ ที่ชาร์จไฟได้ด้วยนะ 2.1 แอมป์นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนี่แงะให้ดูเลยว่ายังเหมือนเดิมจากโรงงาน รวมทั้งขอให้กล้องซูมไปนึงครับ รอยขี้ปากกา robot ก็เช่นกันนะ เดิมๆจากโรงงาน ฝาถังน้ำมัน รอยต่อต่างๆ ระหว่างกันชนนะครับ กันชนท้ายและส่วนตัว body นะครับ อันนี้แม็กด้านหลังนะครับ รวมไปถึงซุ้มโช้ค โอเค กระจกแท้จากโตโยต้านะ กระจกด้านหลัง สภาพของไฟท้ายนะครับ สมบูรณ์นะครับ จะเรียกว่าเจ้าของเนี่ยรักษารถมาอย่างดี รถของเพชรยนต์น่ะจะเป็นรถที่มือเดียวป้ายแดง โดยส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่มือเดียวป้ายแดงก็จะส่วนใหญ่เป็นรถที่ปลดระวางหมดสัญญาเช่าจากองค์กร เพราะฉะนั้นจะมีการใช้รถแบบทนุถนอม แล้วก็มีรถที่สำรองมี spare ไว้ใช้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยจะเข้าศูนย์ตลอด ซึ่งของ Toyota เนี่ยระบบออนไลน์คือระบบ T-Connect สามารถจะเช็คจาก T-Connect ได้เลยนะครับ อันนี้ส่วนของที่เปิดฝากระโปรงท้ายรูระบายอากาศต่างๆน็อตต่างๆ รูกลมคมชัดสวยนะครับ แล้วก็แผ่นผ้าต่างๆ ไม่มีการตกท้องช้าง เดี๋ยวเปิดได้ดูในส่วนของที่เก็บของด้านท้ายถึงจะเป็น Altis ก็จริง แต่ว่าที่เก็บของเอาเพียงพอเลยเนี่ยใส่ถุงกอล์ฟได้หลายใบเลยนะครับ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ใส่ได้สบายๆ มีอุปกรณ์แม่แรงมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวซูมในส่วนด้านล่างนะครับ ใต้รถนี่สภาพสวยๆเลยนะครับ 1.6G รุ่นท็อปนะครับของ 1.6 รอยต่อต่างๆ ได้ดิสเบรกไปเลยนะครับ 4 ล้อ พร้อมซุ้มโช้คคือราคาขนาดนี้เอาตรงนะ คุ้มมาก ๆ เลย 300,000 กว่าเนี่ย เพราะว่าถ้าเป็น Altis ปัจจุบันก็แบบ 7-8 แสนใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้เหลือแค่แบบ1 ใน 3 แล้วนะ แต่สภาพยังดี ๆ อยู่เลย คุณลูกค้าสามารถประหยัดเงินไปได้เยอะมาก ๆ แถมที่สำคัญ Toyota ขึ้นชื่อลือชาอยู่แล้วนะ เรื่องอะไหล่ถูก ศูนย์บริการเยอะ ศูนย์บริการมีทั่วประเทศ ที่สำคัญจะเข้าอู่นอกก็ได้ เพราะว่าช่างคนไทยอ่ะรู้จักโตโยต้าอย่างดีนะครับ แงะให้ดูเลยตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆนะ ในส่วนของ cockpit ห้องคนขับบ้างดีกว่า กระจกแท้โตโยต้านะครับ สภาพของการตกแต่งต่างๆนะ ไม่ว่าวัสดุที่จะเป็นหนังอลูมิเนียมนะครับ หรือว่าตัว ยูริเทนนะครับ เรามีการทำสปาให้เรียบร้อย สภาพสมบูรณ์เลย ไม่ว่าจะเป็นการเดินด้ายต่างๆนะเบาะคันนี้นะ เป็นเบาะทรงสปอร์ตเรียบร้อยนะ แล้วก็เบาะนะ สีเบจเนี่ย จะทำให้รถภายในรถเนี่ยดูกว้างขวางยิ่งขึ้น ส่วนของเสาบีให้เห็นเลยนะครับ ว่าไม่มีการไขขันขยับของตัวน็อต ไม่มีการตัดต่อตัวถังนะครับ แผ่นป้ายต่างๆยังเหมือนเดิม ถึงจะเป็นรถปี 2019 แต่ว่าเป็นรุ่นท็อปมาพร้อม สตาร์ทมือเรียบร้อยนะครับ อันนี้สตาร์ทให้ดูว่าการทำงานของเครื่องยนต์เป็นยังไง ไมล์แท้นะครับ 120,000นะครับ ในส่วนของ คันเร่งแป้นเบรกให้เห็นนะครับว่าไม่มีสนิมนะ แล้วก็ไม่ได้แบบเกาใหม่ เพราะว่ารถบางคันเนี่ยถ้าสภาพคันเร่งแป้นเบรกดู ไปลึกมากๆแล้ว แต่ว่าบอกไมล์น้อยๆ ไมล์หลักพันหลักหมื่นนี่ก็ต้องระวังนะว่าถูกกรอไมล์มาหรือเปล่า แต่รถของเราอย่างที่เราบอกเรากล้าการันตีไม่มีการกรอไมล์นะครับ แล้วก็ไม่มีสนิมแสดงว่าถึงไม่ได้จมน้ำมานะครับ เกียร์อัตโนมัติมีส่วนที่ ชาร์จนะครับ โอเคเราไปดูในแล้วก็มีจอ ใหญ่นะสำหรับคันนี้สำหรับวิทยุต่างๆโหมดต่างๆนะครับ เดี๋ยวอิดเปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับ ให้ดูการทำงานของเครื่องยนต์ แล้วก็เป็นการพิสูจน์ได้ว่าตัวถังเดิมไม่มีการ ชนหนักอะไรมา ให้ดูจากโครงสร้างของรถ ซื้อรถมือสองทั้งทีดูให้ละเอียดละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ โอเค ฝากระโปรงนะครับ รูระบายอากาศยังรูกลมคมสวยเหมือนเดิมจากโรงงาน เป็นฝาแท้จากโตโยต้า เพราะว่าถ้ารถมีการชนหนักนะครับ รูระบายอากาศต่างๆ จะมีการ เปลี่ยนทรงและอาจจะไม่ได้เป็นทรงกลมทรงรีอะไรต่างๆ ที่เหมือนเดิมจากโรงงาน อันนี้ตอนนี้มาอยู่ที่เบ้าโช้คนะครับ ให้เห็นว่าระเข็บเม็ดอาร์คต่างๆ ยังเห็นชัด น็อตต่างๆ ไม่ได้แบบถูก ขยับถูกไขนะครับ เพราะว่ามันมีการชนหนัก คานหม้อน้ำเช่นกันนะครับ ค่อยๆดูนะครับ สภาพของวัสดุต่างๆ อันนี้คือเรากล้าดูให้รายละเอียดเลย แล้วก็ดูในการทำงานของตัวเครื่องของสายพานต่างๆ คุณลูกค้าจะรู้สึกสบายใจ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้นะอยากให้คุณลูกค้ามาดูรถจริงนะครับ รถจริงอยู่ที่สุวินทวงศ์46 นะครับ ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่แล้วก็อีกเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่นะครับ สำหรับใครที่สนใจ ALTIS คันนี้ราคา 359,000 ดาวน์0บาทก็สามารถที่จะ ผ่อน 7 ใบเทาก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ คันนี้สภาพนางฟ้าอยู่เลย เราปรับสภาพให้เรียบร้อยพร้อมมีใบเซอร์รับรอง และรับประกันเครื่องยนต์ เกียร์ ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็รับประกันว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างที่บอกถ้าเอาไปพิสูจน์กับโตโยต้าแล้วพบว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาที่รับคืนได้เลย สนใจดูรถจริงนะครับ ติดต่ออิด097 442 5297 หรือ add ไลน์ ID ที่อิดให้ไว้ตรงช่องคำอธิบายนะครับ อิดเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่สุวินทวงศ์นะครับ เดินทางมาเดินทางสะดวกแน่นอนนะครับ สำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ คลิปต่อไปอิดจะเอารถมือสองสวยๆ สภาพนางฟ้าของเพชรยนต์มานำเสนอต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ